สวัสดีครับ อยู่ในช่องเอ่อ อังปาและเปิดคลิปกับไก่แสนน่ารักนะครับเราตอนนี้เราก็อยู่ใน Toilet Tower Defense นะครับ นี่เลย อวตารของผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย อาจจะมีเสียงเพลงบ้างก็ขอรบกวนนะครับ แล้วก็เสียงพัดลมด้วย นี่เลยในตาของผม ผมถือมือเดียวนะไม่ได้แปลว่าผมถือสองมือนะ เออจะ ผมตั้งใจให้มันตั้งเนี่ย มันไม่ตั้งเนี่ยนี่ นี่นะครับหน้าจอของผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดโอไฮโอดีกว่าเนาะ ก็ผมเพิ่ง เล่นแบบนี้แหละ ไปเข้าเลยโหมดโอไฮโอ นี่ก็เลย skip ด้วยจิบ รอสักครู่นะ เออ ลืมบอกไป ผมจะเล่นจนกว่ามันจะจบเกมนะ มันรอนานมากเลยทุกคนแต่มันใกล้เสร็จแล้วแหละ มาแล้ว ผมอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้ ผมไม่ได้อยู่กับ เพื่อนนะครับ นี่เอาตัวเลย ผมมีตัวประมาณนี้อะ เอ้ยคาตานะ Speaker Woman วางเลยรอเลยล่ะ อืมดูเธอ เออ ดูเธอสิเคป ทุกคนชอบ Speaker Woman แมนก็คอมเมนต์มาได้เลยคนนี้เลย อัพสองร้อยห้าสิบว้าวแพงอยู่นิดนึง นะครับ เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรพูดเลยนะครับ อืม Cameraman เอามาทำไม โอ้โห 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 งะ ไม่เอา ตอนคุณไม่พอนะครับตอนคุณไม่พอ บอกแล้วไม่เอา นี่อะไรอ่ะ ไมโครเวฟแมน เหรอ ตัวก็ใหญ่เกิน จิ๊บ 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 skip ดิ เออ Speaker มือ เฮ้ย อัปเกรด Speaker Woman ก่อนดีกว่า ดีกดอัปเกรดไปเลย กระชิงกระชิง กระชิงกระชิง นี่นะครับ ตีห้าร้อย ร้อยระยะสิบสองจอ cooldown ศูนย์จุด เจ็ด เจ็ดห้านะครับ ต่อไปก็เอ้ยใครจะอัพไปได้ เออเมื่อกี้ดีเจ เอ๊ะเมื่อกี้เลยวะ ไอ้นี่ใครวะ ลืม ใครวะ โอเครู้เลย ไม่เอาอ่ะ นั่นไง นะครับ จริงๆผมไม่มีอะไรพูด อ่า เมื่อกี้ก็รบกวนนิดนึงนะครับ นี่เลย โอ้โห ไม่มีตัวอะไรลงดิ ดูดิ มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ กดเกิดอะไร ตังมีสี่ร้อยลงไม่ได้ไม่ใช่จิตแล้วอะ ลบดีรอเลย ตัดมาอีกทีเราอยู่เวฟห้าแล้ว มันดีใจตรงไหนวะเนี่ย ขอมีคำหยาบก็ขอไปด้วยนะครับ เออ โอเควางเลยสี่ร้อยพออยู่มั้ง แต่ไอ้นี่มันไม่น่าจะพอว่ะ เอ้ยลืมไปลืมไปลืมปัดเป็นลัด นี่เลย เอ่อ ไอ้นี่ไม่ต้องไปสนใจขอโทษนะครับเมื่อกี้ขอโทษ แล้วก็จบนะครับเพราะมีธุระ